วันนี้วันที่ 3 ตุลาคมที่ห้องรับประทานอาหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาคาร 1 พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล บิ๊กต่อ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจ พร้อมด้วยพลตำรวจเอกรอยอิงไพโรจน์พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทธนาชูวงศ์ พลตำรวจโทสราวุธ การพาณิชย์และพลตำรวจโทไกรบุญสวดทรง รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการแห่งชาติ รับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน โดยเมนูที่รับประทานคืออาหารจานเดี่ยวข้าวหน้าไก่ไข่ดาวพร้อมด้วยขนมหวานคือกล้วยบวชชีบัวลอย และผลไม้ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดการรับประทานอาหารเป็นไปอย่างครึกครื้น โดยท่านผู้บัญชาการระดับสูงทั้งหมดได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานระหว่างรับประทานอาหาร ต่อมาเวลา 12:50 น.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางตามมาสมทบ โดยขณะที่เข้ามาถึงได้ยกมือสวัสดีผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่นั่งร่วมโต๊ะอยู่ก่อนแล้วจากนั้นเข้าไปนั่งเก้าอี้ฝั่งซ้ายมือที่ถูกจัดวางติดกับจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้มีกำหนดการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมคณะบริหารจัดทำแผนนโยบายการดำเนินงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในช่วงเวลา 13:30 น.